ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสและได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดรถยนต์ระดับโลก โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ซึ่งก็คือ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การอัปเดตเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับใหม่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี ความปลอดภัยและการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบสนองผู้ขับขี่ที่ต้องการรถยนต์คันเดียวที่ครบทุกฟังก์ชันในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่แออัด การเดินทางไกลหรือแม้กระทั่งการออกทริปต่างจังหวัด Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบโดยเน้นความทันสมัยและความพรีเมียมมากขึ้น ภายนอกตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว คมชัดและเพิ่มความสปอร์ตหรูหราด้วยการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่ดูกว้างและบึกบึนมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์บางเฉียบช่วยเสริมความหรูหราและล้ำสมัยในทุกมุมมอง ตัวถังมาในสีเทาเงามันวาวแบบเมทัลลิกที่สะท้อนแสงได้อย่างหรูหราและโดดเด่นเมื่อต้องเจอกับแสงไฟตามท้องถนนหรือในโชว์รูม ทำให้ผู้พบเห็นต้องเหลียวมองตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างของ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่ดูปราดเปรียวและลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มบุคลิกที่ดุดันและทรงพลัง บริเวณซุ้มล้อและเส้นคาดประตูตกแต่งด้วยสีดำมันเงาเพิ่มความสปอร์ตให้ชัดเจนยิ่งขึ้น กระจกมองข้างออกแบบให้มีไฟเลี้ยวในตัวและยังพับเก็บอัตโนมัติได้ เสริมด้วยการตกแต่งโครเมียมที่ขอบหน้าต่างเพื่อเพิ่มมิติความหรูหรา มุมมองด้านท้ายรถ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ก็น่าสนใจไม่แพ้กันไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวที่เชื่อมต่อซ้ายขวาทำให้ดูทันสมัยและให้ความรู้สึกกว้างขวางขึ้น ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายเมื่อใช้งานจริง กันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแรงและความหรูหรา พร้อมทั้งท่อไอเสียที่ซ่อนอยู่ใต้กันชนเพื่อให้ภาพลักษณ์ดูสะอาดตาและพรีเมียม เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก จะเห็นได้ทันทีว่าภายในได้รับการยกระดับคุณภาพวัสดุและดีไซน์ให้หรูหราและกว้างขวางยิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่นั่งสบายทั้งระยะสั้นและระยะยาว พื้นที่โดยสารตอนหลังถูกออกแบบให้มีพื้นที่วางขามากขึ้น ทำให้นั่งสบายไม่อึดอัดแม้จะนั่งครบทุกที่นั่ง แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ที่เรียบหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงที่คมชัดรอบทิศทาง และยังมีระบบชาร์จไร้สายที่ช่วยให้การใช้งานสมาร์ทโฟนสะดวกสบายขึ้น แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลายโหมด ทั้งโหมดมาตรฐานโหมดสปอร์ตและโหมดประหยัดพลังงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังดีไซน์สปอร์ตที่จับกระชับมือและควบคุมง่าย มาพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆภายในรถโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวาช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้อุณหภูมิที่พอดีตามความต้องการ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่ติดตั้งมาพร้อมฟีเจอร์มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับขี่ในที่แคบปลอดภัยและสะดวกขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในด้านขุมพลัง Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและรุ่นไฮบริดที่เน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ไฮบริดได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นทั้งด้านสมรรถนะและการประหยัดเชื้อเพลิง เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความแรงและความคุ้มค่า ขับขี่ได้ราบรื่นและเงียบมากขึ้นในโหมดไฟฟ้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ทันใจ ในเรื่องราคาจำหน่าย Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ถูกวางตัวให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้แต่ยังคงความพรีเมียม คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทไทยไปจนถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทไทยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง หากเลือกเป็นรุ่นไฮบริดหรือรุ่นท็อปฟีเจอร์เต็มราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ซื้อจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่ดีเยี่ยม และความปลอดภัยระดับสูงถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่มีความหรูหราและตอบโจทย์การใช้งานครบทุกด้าน Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์คันใหม่ แต่มันคือการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของ Toyota ในการสร้างรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ที่ล้ำสมัยภายในที่หรูหราเทคโนโลยีที่อัดแน่นความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ และราคาที่สมเหตุสมผลรถคันนี้พร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ตาม นอกจากดีไซน์และเทคโนโลยีที่โดดเด่นแล้ว Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์การขับขี่ที่สร้างความมั่นใจและความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ทุกรูปแบบ Toyota เข้าใจดีว่าลูกค้าของกลุ่มรถยนต์ SUV ขนาดเล็กไม่ได้มองหาความหรูหราเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องการความคล่องตัวประหยัดน้ำมัน และมีความสามารถในการขับขี่บนหลากหลายเส้นทาง Yaris Cross รุ่นใหม่นี้จึงถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งหมดในคันเดียว หนึ่งในจุดขายสำคัญคือระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนน ช่วยให้การขับขี่ในเมืองที่ต้องเจอกับหลุมบ่อหรือถนนที่ไม่เรียบยังคงนั่งสบาย ไม่สะเทือนจนเกินไปขณะเดียวกันเมื่อขับด้วยความเร็วสูงบนทางด่วน รถก็ยังให้ความมั่นคงและมั่นใจในการควบคุม ยิ่งไปกว่านั้นยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกปรับตามสภาพถนนและสไตล์ของผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติที่ให้ความสมดุล โหมดสปอร์ตที่เร่งตอบสนองฉับไว หรือโหมดประหยัดที่เน้นลดการใช้พลังงาน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Yaris Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับลดหรือเพิ่มความเร็วตามรถคันหน้าได้อย่างราบรื่น รวมถึงระบบ Lane Tracing Assist ที่ช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนโดยอัตโนมัติในกรณีที่ผู้ขับขี่เผลอออกนอกเส้น ระบบเหล่านี้ช่วยลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางไกลอย่างเห็นได้ชัด อีกหนึ่งจุดเด่นของ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก คือการจัดเก็บสัมภาระที่ยืดหยุ่นและใช้งานง่าย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่และสามารถพับเบาะหลังได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เมื่อจำเป็นช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ รอบห้องโดยสารก็มีมาให้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำช่องใส่เอกสารและที่เก็บของใต้ที่นั่งทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถจัดเก็บสิ่งของส่วนตัวได้สะดวก ในด้านระบบเชื่อมต่อ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้เต็มรูปแบบ หน้าจอ Infotainment สามารถสั่งงานด้วยเสียง รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ โอ ที เอ เพื่อให้ฟีเจอร์ใหม่ๆพร้อมใช้งานตลอดเวลาและยังมีระบบการนำทางที่เชื่อมต่อข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ทำให้การเดินทางในเมืองใหญ่ที่มีการจราจรหนาแน่นสะดวกมากยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงความบันเทิงภายในห้องโดยสารโตโยต้าก็ไม่ลืมใส่ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงกระจายรอบทิศทาง เพิ่มอรรถรสในการเดินทางไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังหรือรับสายโทรศัพท์ระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกช่วยให้ห้องโดยสารเงียบและเป็นส่วนตัวมากขึ้น เสริมด้วยกระจกบังลมและกระจกข้างที่หนาเป็นพิเศษเพื่อลดเสียงลมและเสียงถนน สำหรับการออกแบบที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ได้พัฒนาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่สามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะทางสั้นๆทำให้ปลอดมลพิษในเขตเมืองลดการใช้น้ำมันและยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาว ผู้ใช้ไม่เพียงแต่ได้รถที่มีสมรรถนะดี แต่ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน การบำรุงรักษาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โตโยต้าให้ความสำคัญ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอัจฉริยะที่สามารถบอกล่วงหน้าว่าควรเข้าศูนย์เมื่อใดเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้น การใช้ชิ้นส่วนที่ทนทานและคุณภาพสูงยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาวอีกด้วย ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าไม่เพียงแต่จะได้รถที่ดี แต่ยังเป็นรถที่ดูแลง่ายและคุ้มค่า อีกสิ่งที่ทำให้ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก แตกต่างคือการปรับแต่งเพื่อให้เข้ากับตลาดต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผู้คนมักให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและความทนทานโตโยต้าจึงได้เพิ่มอุปกรณ์บางอย่างเช่นระบบช่วงล่างที่เหมาะกับถนนขรุขระ พื้นที่เก็บของที่กว้างขวางสำหรับครอบครัว และระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับอากาศร้อนชื้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ Yaris Cross ไม่ได้เป็นแค่รถ SUV จากญี่ปุ่นแต่เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะ ในมุมมองของดีไซน์ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ยังสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างรถที่ไม่ตกยุค แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีดีไซน์ยังคงดูสดใหม่และทันสมัย เส้นสายที่เฉียบคมและการตกแต่งที่เรียบหรูจะยังคงดึงดูดสายตาแม้ผ่านไปหลายปี ทำให้ผู้ใช้ไม่รู้สึกว่ารถตกยุคเร็วเกินไป เมื่อมองในภาพรวม Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก คือรถที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความทันสมัย ความปลอดภัย และความคุ้มค่าได้อย่างลงตัวหากคุณกำลังมองหารถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือแม้กระทั่งการออกทริปกับครอบครัว รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด ความเงียบในการขับขี่ความนุ่มนวลของระบบกันสะเทือนเทคโนโลยี ความปลอดภัยล้ำสมัย และดีไซน์ที่ดึงดูดสายตาล้วนทำให้ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในตลาด และที่สำคัญที่สุด Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่เน้นทั้งประสิทธิภาพ ความยั่งยืนและความหรูหราในคันเดียวนี่คือรถที่พร้อมจะก้าวไปกับคุณในทุกเส้นทางและทุกช่วงเวลาของชีวิต